สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็มาอยู่กับรายการอัพตัวเทพกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้มาอยู่กับ Raul นะครับผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ขออภัยครับผมร่างนี้นะเป็นร่างของสเปนเป็น hole player ร่างมาดริดรู้สึกก็เป็น hole player เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับร่างนั้นให้ดูด้วยนะว่าค่าพลัง คล้ายคลึงกันหรือว่าร่างไหนมากกว่าหรือดีกว่านะครับผม ก็ร่างนี้นะครับเล่นปีกได้นะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็เล่นกองกลางได้กองหน้าได้แล้วก็AMF ได้นะครับถือว่าดูโอเคนะครับผมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับเพิ่มตำแหน่งปีกขวาได้ก็ถือว่าดีครับผม booster ครับผม booster เนี่ยมี boost หาช่องนะครับแล้วก็มี ball control ที่เป็น boost finishing จบสกอร์ boost มี speed ต้นนะครับที่ boost นะครับผม ใช่ครับ boost speed ต้นนะครับผมขอใช้โค้ชชาบี้อลองโซในการแนะนำนะครับผม หวังว่าทุกคนจะมีกันทุกคนนะครับผมเนาะ skill ครับผม skill เนี่ยมีเก็บสกอร์ถ้ายากเอาไว้ยืนกองหน้าเผื่อได้ใช้ครับมี chip shot control ครับมา and turn มี dribbling shot ครับผมยิงมุด first time shot ยิงจังหวะแรก ร่างนี้ มี heading ด้วยนะครับถ้าใครเอาไปยืนหน้าเนี่ย สามารถโหม่งได้นะครับเนี่ย long range shooting ครับผม outside curler เป็นไซก้อยมี flying shot นะครับเป็น ยิงแบบเหินนะครับแล้วก็มีซัมโบโรนะครับผมสำหรับ Raul skill พิเศษไม่มีนะครับถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับ skill ขาดแค่ skill เลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น skill ที่เพิ่มให้ ตรงกลางนี้นะครับสำหรับ Raul ส่วนการอัพค่าพลังครับผมกด auto ไปครับ ตัน 102 นะครับสำหรับ Raul นะครับค่าการเลี้ยงบอลนี่ สวยงามเลยนะครับผมควรเพิ่ม skill เลี้ยงจริงๆนะครับหาช่องดีมีความเร็วนะครับจบสกอร์เนี่ย 93 ถือว่าโอเคการส่งบอลรู้สึกว่าร่างนี้จะส่งบอลได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับผมสังเกตร่างก่อนๆมาแล้วนะร่างก่อนนี่ส่งบอลไม่โอเคสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกับเปรียบเทียบกันร่าง เก่านะครับดูการอัพค่าพลังกันก่อน การอัพเนี่ยผมมีให้อยู่ 2 แบบนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับแบบแรกคือ auto ครับผม auto เนี่ยคือ สามารถเล่นได้นะครับ auto เนี่ยจะเน้นยืน SS หรือว่ายืนกลางหรือว่ายืนหน้านะครับผมก็หาช่องดีครับผมเลี้ยงบอลก็ดูโอเคถึง dribbling จะไม่ 90 แต่มันทำได้นะมันทำได้แต่ต้องยอมลดในส่วนของ passing แล้วก็ลด speed ปลายออกนะครับผมการปรับเนี่ยมันจะต้องลดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลดในส่วนของ speed ปลายออกครับผมแล้วก็ power ประมาณนี้ครับผม ถ้าจะยืนกลางนะครับ ถ้าจะเอา dribbling 90 เนี่ย สามารถอัพแบบนี้ได้นะครับ ก็มีความเร็ว เลี้ยงบอลได้ ส่งบอลก็ดูโอเคครับไม่ได้แย่มากนะครับ แล้วก็จบสกอร์ 93 ก็ดูโอเค เช่นกันนะครับ สายนี้ก็ยืนกลางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกด auto หรือว่าจะอัพแบบผมก็สามารถเลือกเล่นได้ครับผม แบบ2นะครับผม แบบ2เนี่ยที่ผมจะแนะนำก็คือเอาไว้ยืนปีกนะครับ ยืนปีกฝั่งนี้นะครับ ตามจริงนะครับ ผมอยากจะแนะนำควรเพิ่มปีกฝั่งขวานะครับ จะได้ตัดในเข้ามาปั่นนะครับ แนะนำให้ยืนปีกฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ควรเพิ่มปีกฝั่งนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าจะเอามาจริงๆอ่ะ มันต้องยังไงอ่ะ ค่าส่งบอลมันต้องดีครับผม เน้นส่งบอลนะ เพราะว่านักเตะถนัดซ้ายนะครับ ต้องแนะนำครับ เอาไปยืนขวาจะดีกว่า จะได้ตัดในเข้ามาปั่นเนาะ ปั่นระยะนี้นะครับ การปรับนะครับผมแบบที่2ครับผม เราจะยอมลดในส่วนของ passing ออกหมดเลยครับ เพิ่ม shooting ครับผม แค่นี้ครับผม แบบที่2ครับ มีแค่นี้ครับผม เพิ่มความโค้งมาให้ 80 ตัดในเข้ามาปั่นจบสกอร์ได้สวยงามครับผม การเลี้ยงบอลเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผม ball control 98 นะครับ dribbling 90 tight possession 93 ก็คือสวยงามครับผม ความเร็วก็ speed ต้นเนี่ยคือเร็วอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องห่วงครับผม มีความเร็วแน่นอนสำหรับ Raul จากที่ผมเคยลองเล่นร่างก่อนๆมานะครับผม ส่วนนี้นะครับผมเป็นการเปรียบเทียบนะครับสำหรับร่างมาดริดแล้วก็ร่างของสเปนนะครับสำหรับ Raul นะครับผมอายุเนี่ย22 ปีนะครับสำหรับร่างมาดริดส่วนร่างที่ฝั่งซ้ายเนี่ยอายุ 25 ปีแล้วครับค่าพลังเปรียบเทียบสังเกตเอาได้ครับผมการหาช่องเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของสเปนนะครับที่ดูดีกว่า ball control แล้วก็มี tight possession ที่ดูดีกว่าสำหรับร่างฝั่งซ้ายนะร่างของสเปนนะครับ ส่งบอลเนี่ยส่งบอลก็แอบใกล้เคียงกันนะครับจบสกอร์เป็นร่างมาดริดครับผมลูกตั้งเตะเป็นร่างมาดริดโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะลูกตั้งเตะความโค้งในส่วนของร่างมาดริดมากกว่า1แต้มครับผม heading ก็เป็นร่างของมาดริดครับผมส่วนค่าป้องกันนี่ ก็ตามสภาพครับผมตามค่าพลังที่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ Kicking Power Speed ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับผม ไม่ได้แตกต่างกันมากครับผมตามจริงเนี่ย speed เนี่ยเป็น 90 นะครับสำหรับ Raul ร่างที่ผมร่างเก่าเนี่ยเพราะว่ามี boost code เนาะ boost code ตัว เปรียบเทียบไม่ได้เอามานะครับ balance เท่ากันนะครับแข็งแกร่งเป็นร่างมาดริดครับผม ตามก็ร่างมาดริด รู้สึกว่าในส่วนของร่างมาดริดจะดูโอเคกว่านะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของร่างสเปนเนี่ยผมปรับในส่วนของการอัพค่าพลัง auto นะครับไม่ได้ปรับแบบสายที่2สายที่2จะเป็นสายปีกจะเน้นเลี้ยงบอลนะครับผมอาจจะร่างนี้ที่เลี้ยงบอลดีกว่านะครับแล้วก็หาช่องดีกว่านะครับสำหรับ Raul นะครับผมก็เอาเป็นว่า คลิปนี้นะครับผมขอลากันไปก่อนเจอกันในคลิปหน้านะครับผม